สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาพบกับ dtac phone นะครับ เอ๊ะ รุ่นนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวหลอกครับ ต้องตัวนี้ นั่น เป็นรุ่นล่าสุดที่เพิ่งออกมานะครับ ตาม Request เลย เอ่อ เป็น dtac phone Eagle นะครับ dtac phone สี่ จี ด้วยเป็น Eagle X นะครับ ก็เป็นรุ่นต้องบอกว่าเป็นรุ่นสูงสุดแล้วมั้งสำหรับของ dtac นะครับ มาพร้อมกับสเปคที่ไม่ธรรมดานะครับ รองรับแน่นอนว่ารองรับ สี่ จี แล้วก็ตัวราคานะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้ ต้องบอกว่าถ้าเป็นบรรดา Operator Phone ก็เกือบจะแพงที่สุดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่ายังมี To Move H ที่มีแพงกว่าเนาะ อ่า ก็จะเป็นเรียกว่าศึกของ Operator Phone นะครับ ตอนนี้ออกมากันเพียบเลยทั้ง สาม ค่ายนะครับ ก็แน่นอนว่า dtac ก็เป็นค่ายหนึ่งละที่ลงตลาดมานานแล้วนะครับ มีออกมาหลายรุ่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโจอี้เป็นเอ่ออะไรล่ะไลออนหรืออะไรต่างๆนะครับ ตั้งแต่ generation ที่แล้ว แต่ generation นี้ก็มาเป็น Eagle นะครับ รุ่นที่เรียกว่าน่าใช้งานที่สุดแล้วใน dtac phone สี่ จี นะครับ ก็เป็นจริงๆรุ่นก่อนหน้านี้ที่เห็นกล่องนะครับแวบๆอ่าอันนี้เป็น Eagle ห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นรุ่นที่เป็นอะไรล่ะ ห้า นิ้วนะครับ แต่ว่ารองรับ สาม จี เนาะ ตอนแรกคนขายบอกว่ารองรับ สี่ จี เอ๊ะ ไม่ใช่มั้ง ก็บอกว่าไม่น่าจะใช่ แน่นอนว่าในที่สุดแล้วตัว สี่ จี ตัวนี้นี่เองนะครับ ที่เป็น Eagle X นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าจะออกมาหรอก นึกว่าจะเป็นเอ่อ Eagle ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ น่าจะถูก อ่า น่าจะเป็นรุ่นที่แจ่มสุดแล้วนะครับ แต่กลับกลายว่าเป็นเป็น Eagle X นั่นเอง เกริ่นกันมาตั้งนานนะครับ จริงๆเนี่ย อย่างที่เห็นครับ มันยังซีลอยู่เลยนะครับ จริงๆเขาบอกให้แกะกล่องมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเกิดเครื่องเป็นลงเป็นรอยมีปัญหา เดี๋ยวจะเขาเรียกว่าลำบากในการเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆนี่ก็มาอัดคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าว่าเนี่ยผมเพิ่งแกะกันสดๆเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บ สดมากอะ ขอบอก สดจริงอะไรจริงครับ ปึ๊บ สดสด ก็หวังว่าถ้าเครื่องเป็นรอยหรืออะไรนะครับ ก็ทาง dtac คงรับเปลี่ยนนะครับ หวังว่าคงเป็นเช่นนั้น หรือไม่ไม่รู้อ้าวแต่ว่า ก็ แกะออกมาเลยแล้วกัน จริงๆ ถ้าดูรอบกล่องอ่ะดูรอบกล่องก่อนครับ มีจริงๆแล้วของ Operator Phone เนี่ยคอนทำค่อนข้างดีนะครับ มีภาพชัดเจน มีบอกแบรนด์บอกอะไรต่างๆนะครับ รวมถึง ของ dtac เนี่ยจับมือกับ แซด ที อี เขาก็บอกว่าชัดเจนนะครับ และภาพนี้บอกว่าตกแต่งเพื่อการโฆษณาเท่านั้น ดังนั้นถ้าหากเราแกะเข้าไปในเครื่องไม่เห็นภาพแบบนี้นะครับ ก็ กรุณาอย่าโวยวาย <laughs> แน่นอนครับว่าตัวนี้รองรับความเร็วที่เป็น สามจี และ สี่จี ด้วยนะครับ เครือข่ายของ dtac นี่คือให้บริการทั้ง สามจี และ สี่จี ตัว สามจี สี่สิบสอง เมก สี่จี ดาวน์โหลดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมก อัปโหลด ห้าสิบ เมก นะครับ แคท โฟร์ นะครับ ก็ แอล ที อี ก็รองรับ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สองพันหนึ่ง นะครับ ส่วนตัว สามจี ก็รองรับ แปดร้อยห้าสิบทับสองพันหนึ่ง เช่นกันครับ จี เอส เอ็ม ก็ สองจี รองรับทุกเครือข่ายอยู่แล้วแน่นอน หน้าจอขนาด ห้า นิ้วเป็น ไอ พี เอส นะครับ ความละเอียดที่เป็น เอช ดี นะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า เนาะ หน่วยประมวลผล โอ้ มาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon ด้วย อันนี้ก็ ไม่ใช่ เอ็ม ที เค จะบอกว่า เอ็ม ที เค นี่ก็คือเป็นอีกเกรดหนึ่งที่เราเห็นกันทั่วๆไป แต่ว่ามาเจอรุ่นนี้เข้าไปเป็น Snapdragon ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ใช้ได้เลยทีเดียว แรมให้มา ออกเป็น Snapdragon Quad Core นะครับ เอ็ม เอส เอ็ม แปดเก้าหนึ่งหก นะครับ Quad Core หนึ่งจุดสอง กิก ก็ความเร็วที่ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ แรม หนึ่ง กิก รอม แปด กิก นะครับ เหลือใช้เท่าไหร่ต้องมาคงต้องมาดูกันอีกทีหนึ่ง รองรับ Micro เอส ดี สูงสุด สามร้อย อ่า สามสิบสอง กิก นะครับ กล้องหลังให้มา แปด ล้าน พร้อม แอล อี ดี Flash แน่นอนกล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆ ก็มีครบ Wi-Fi Bluetooth นะครับ เอ บี จี เอ็น นะครับ ไม่มี เอ ซี เนาะ ไม่เป็นไร มาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับ สองพันสี่ร้อย แล้วก็มาพร้อมกับ Android Lollipop และรองรับวิทยุด้วย ขนาดและน้ำหนัก น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัมนะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ย ก็ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ หนาแค่ประมาณ ถ้าเรามาดูความหนาในประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด มิลเท่านั้นนะครับ จริงๆ ตัวนี้ก็ข้อดีของเขานะครับ ของทาง dtac Phone นะครับ สี่ จี Phone เนี่ย dtac phone สี่ จี อ่า เรียกให้ถูกๆหน่อย โอเค รับประกันเครื่องนานเนี่ย สิบห้า เดือนเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น จุดขายหนึ่งเลยนะ สิบห้า เดือน ถือว่าเยอะมาก เผื่อเครื่องมีปัญหาอะไรเนี่ยก็ได้ แต่จริงๆ พวกเขาเรียกว่า accessory หรือพวกแบต เอ่อ สายชาร์จอะไรอาจจะไม่ถึง สิบห้า เดือนนะครับ น่าจะเป็นสัก หก เดือน กล่องต่างๆก็จะเป็นมีบอก Eagle X จาก dtac นะครับ พร้อม อันนี้ก็ เรียบร้อยไปแล้ว แกะโทรศัพท์จำนวนหนึ่งเครื่อง ผู้นำเข้าเป็น แซด ที อี Thailand นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แกะเลยดีกว่า ก็เกริ่นมาตั้งนานแล้ว ดูสเปคกันไปแล้ว แกะ เอาแกะได้ไหม แกะสิ อึ๊บอึ๊บ ทำไมมันแกะยากจัง หรือว่าเรา อ๋อ มันอาจจะไม่ขาดทั้งหมด ตะกี้นี้ จริงๆก็ไอ้นี่ไปแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ขาดนั่นเอง มันเลยแกะไม่ออก ฮึส ใช้กำลัง อ๋อ นิดนึง ออกแล้ว แน่นอน ฮึบ มาแล้ว โอ้โห ข้างในมีบุ ตัวป้องกันไว้ด้วยนะครับ ผมป้องกันรอยด้านหน้า เอาไว้ เฮ้ย ตัวนี้แปลก ไม่มีซิมแถมให้ ไม่มีซิมแถมให้ แสดงว่าต้องใช้โปรโมชั่น บนรายเดือนอย่างเดียวหรือเปล่าเนี่ย อ่า ปกติถ้าถ้าสังเกตเห็นนะครับ ตัวก่อนหน้านี้รุ่นถ้าเป็น Eagle ห้าจุดศูนย์ เนี่ยจะมีโปรโมชั่นที่เป็นโปร เอ่อ โปรที่เป็นเติมเงินให้ด้วยนะครับ มาแล้ว dtac Eagle Smartphone สี่ จี ครับ Eagle X นะครับ ก็สเปคก็มีฟีเจอร์บอกอีกทีหนึ่งว่าจุดเด่นว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ตัวเครื่องดูสวยงามดีนะครับ อ๋อ แบตเตอรี่ remove ไม่ได้ด้วยนะครับ นี่อย่างที่เห็นเลย remove ไม่ได้ อันนี้ผมก็คงมาแกะกล่องกันให้ดูก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาเครื่อง มีการมีเมนู แมนนวลนะครับ เรียกว่าเป็น Quick Guide ก็ว่าได้นะครับ ก็มาดูกันว่าโทรศัพท์เราใช้อะไรกันได้บ้างนะครับ หน้าตาต้องบอกว่าออกคล้ายๆ iPhone เหมือนกันนะครับเนี่ยฮึบมีบัตรรับประกันนะครับ ก็อย่าลืมกรอกให้ทางศูนย์ dtac อันนี้ผมเนื่องจากเพิ่งแกะก็ยังไม่ได้ส่งตัวใบ warranty เลย คู่มือการใช้งานนะครับ อันนี้มีคู่มือภาษาไทยด้วยใช่ไหม แน่นอนครับ เป็น dtac phone Eagle X นะครับ มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่ การใส่ซิมต่างๆ ยังยังไงบ้างนะครับ กล่องนี่เป็นแบบนี้ปึ๊บ ไหม เอาตัวอันใหญ่ก่อนแล้วกัน ไม่รู้มีอะไรบ้างเหมือนกันนะครับ อึ๊บ ข้างในก็แน่นอนว่าอุปกรณ์ก็มาตรฐานแน่นอนครับ สากล หูฟัง อันนี้ไม่ใช่แบบ in ear เป็นแบบ on ear ไหม เป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวสายชาร์จและซิงค์นะครับ เป็น micro ยู เอส บี ก็มาตรฐานดีครับ สีขาวสวยดี แล้วก็แน่นอนว่ามี eject SIM ด้วย เอ๊ะ อ่า ใช่ ตัวที่จิ้มซิมนะครับ จิ้มเอาถาดออกนั่นเองฮึบ แล้วอีกกล่องหนึ่งล่ะ อีกกล่องหนึ่งนะครับ เป็น หัวชาร์จอะแดปเตอร์นั่นเองครับที่ชาร์จ ก็ จาก แซด ที อี เนอะ output ที่ ห้า โวลต์นะครับ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ อ่า เสร็จเรียบร้อยกล่องก็มีเท่านี้แหละครับ หมดแล้ว อันนี้แกะไม่ได้ จบ ข่าว อ่าก็ใส่ไปเหมือนเดิม จะใช้งานโทรศัพท์ ตัวเครื่องนะครับ ด้านในมีอะไรเนี่ย อ๋อ มีตัวเหมือนเป็นบาร์โค้ด เป็น serial ด้วย วี หนึ่ง ศูนย์ ดี ซี อะไรเนี่ย ตัวเลข โอเค ตัวเครื่องนะครับ นอกจากสเปคแล้วนะครับ ก็มาดูตัวเครื่องตัวนี้ หน้าจอ ห้า นิ้วนะครับ เป็น เอช ดี In-Cell ไอ พี เอส ด้วย ตัวขอบนะครับ ก็ต้องบอกว่าก็เป็นโลหะนะครับ ทั้งตัว เป็น body ที่ไม่สามารถถอดแบตได้ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ แบตถอดไม่ได้ ดังนั้นซิมก็ต้องเป็นลักษณะถาดซิมที่เราต้องจิ้มออกมานะครับ ตรงนี้เป็นซิม อันนี้เป็น micro เอส ดี นะครับ ซิมและ micro เอส ดี ด้านข้าง ด้านบนนะครับ ก็คือจะเป็นตัว ช่องเสียบหูฟังนะครับ แล้วก็ปุ่มเร่งลดเสียง ปุ่ม power มีสัญลักษณ์บอกด้วย แต่ปุ่มเร่งลดเสียงตรงนี้ไม่มีบอกเนาะ จะมีแค่บางจุด พอสำหรับ เสียบชาร์จและ sync นะครับ ไมค์นะครับ ก็อันนี้แน่นอนว่า สี่ จี รองรับหนึ่งซิมเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็น เป็นตัว micro เอส ดี อย่างชัดเจนนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้นี่ ก็ดูได้เลยว่าเป็นโมเดลอะไรนะครับ ของ แซด ที อี ก็คือเป็นโมเดล Blade เอส หก Lite นะครับ จะเห็นว่า อ่า นี่นี่รองรับสองซิม นี่ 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 สองซิม แสดงว่า สล็อตสองนะครับ สามารถใส่ ซิมแทนได้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ eject ออกมาเนาะ ก็อาจจะไม่ได้ ต้องขออภัยที่ ที่อาจจะบอกข้อมูลผิดพลาดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า นี่ไง มีอธิบายไปเรียบร้อย ตึ๊บ ฮ่าฮ่า จี เอส เอ็ม แอล ที อี นี่ครับ ปึ๊บ ใส่ได้เป็นลักษณะสองซิม นั่นเอง อ้าว อ้าว สองซิม แต่ว่าอยู่ซิม สล็อตนี่แหละ ที่เป็นไมโคร ผมขออนุญาต eject ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ๋อ โอ้ อ่า พอดีไม่ได้เตรียมตัว eject ซิมไว้ ขออนุญาต ขออภัยอีกครั้งนะฮะ ข้อมูลผิดพลาดนะครับ อ่า จิ้มดู นี่ไง เป็นนาโนซิม อ่า เขาอธิบายไว้ชัดเจนมาก เลือกไม่เห็นนะครับ Non standard nano SIM cut from นี่ไม่รองรับนะครับ ในการคัด ก็อาจจะเป็นอันตราย ใครที่ใช้ซิมปกติอยู่ หรือว่าซิมขนาดที่เป็นไมโคร ก็หากจะใช้นาโนนะครับ ก็ควรไปเปลี่ยนที่ศูนย์บริการนะครับ เขาเปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ บัตรประชาชนใบเดียว รองรับสองซิมนี่ ซิมหนึ่งมีเลขสองอยู่ด้วย โอเค มีเลขสองอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เลขหนึ่งตรงนี้ หนึ่ง สอง ชัดเจนเลย โอ้ นานๆเห็นเป็นแบบว่านาโนซิม ใส่ทั้งสองซิมสักทีหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อันนี้แน่นอนว่า เครื่องในปัจจุบันบางรุ่นเนี่ยก็จะใช้ ใช้ตัวซิมที่สองนะครับ กับ micro slot micro เอส ดี เนี่ยร่วมกัน แต่ว่าสำหรับตัว dtac นะครับ Phone Eagle X นะครับ อุ๊ปส์ แหม ลึกไปหน่อย ก็จะเป็นนี่ไมโครชัดเจน ครับ ก็คงประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการแกะกล่องแล้วก็แนะนำตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องสวยงามผมว่าแข็งแรงดีนะครับ แล้วก็ คือรูปชิ้นเดียวนะครับ แบะแกะฝาหลังไม่ได้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว กล้อง แปด ล้าน กล้องหน้า ห้า ล้านนะครับ ก็จากสเปคก็ถือว่าน่าใช้งานนะครับ ด้วยราคาระดับนี้ แต่ว่าด้วยสเปคเอ่ออาจจะด้วยเรื่องเอ่อแรมกับตัวพื้นที่หน่วยความจำภายในนะครับ อาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกับค่ายโอเปอเรเตอร์อีกค่ายอื่นนะครับ แต่ว่าด้วยเครื่องที่รองรับ สี่ จี ก็ถือว่าอาจจะชดเชยกันได้นะนิดนึง ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าซอฟต์แวร์ภายในเป็นยังไงบ้าง แล้วก็รวมถึงทดสอบพวกการเล่นเกมนะมัลติมีเดียนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เอาไว้พบกันตอนหน้าละกัน สวัสดีครับ